ก็คือ
ครับผม
ลอตเตอรี่3ใบแต่ทำไมให้ท่านให้ขาย200แต่ปกติลอตเตอรี่3ใบก็น่าจะ500หรือ400ประมาณนี้ แล้วก็ขับ
ขุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาค
มอไซค์วิบาก
วันนี้เรามาอยู่ที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะครับ บ้านรุนตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ เห็นว่าหลายคนนะครับ อยากจะตามแนวทางพี่ทัดไปเที่ยวฝั่งโขงแล้วหลายคนก็จะตามเลขพญาบึ้งหลวงปู่ แล้ววันนี้ก็จะมาตามแนวทางพี่ทัดนะครับ ต่องวดนะครับ ต่องวดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันพี่ทัดอยู่ตรงไหนเนาะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ขอคนละไลค์คนละแชร์ด้วยนะครับผม ใครอยากจะได้ไปเที่ยวฝั่งโขงเย็นนี้นะครับขอคนละไลค์คนละแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูพี่ทัด พี่ทัดก็ไม่น่าจะไปไหนก็อยู่แถวๆกองไฟนะครับ ตามสไตล์ของพี่ทัดเนี่ยนะครับ เพราะว่าจะต้องดูแลกสิณไฟหลวงปู่ไม่มีดับนะครับ วันนี้นะครับพิมพ์รอใครอยากรอพญาบึ้งนะครับ มาเอาพญาบึ้งด้วยนะครับ6 โมงเป็นต้นไปเดี๋ยวจะไลฟ์สดพญาบึ้งให้ FC ได้ชมทั่วพร้อมกันทั่วประเทศเลยครับนั่นนะครับพี่ทัดมาแล้วนะครับทุกคน โอ้ไฟควันกำลังขึ้นเลย สวัสดีครับพี่ทัดสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมจูครับ
โอ้ควันกำลังขึ้นเลยอ่ะตรงนี้เนาะ
ครับ
อ่ะตัวที่เก่าเวลาเดิมเลขแม่นอ่ะเอาเลยไม่รอช้านะครับอ่ะโอ้โหควันขึ้นขโมงเลยนะเขาเรียกควันขึ้นในขโมงใช่ไหมนี่ <laughs> ใครเข้ามาแล้วขอรายงานเลยครับ ชมอยู่ที่ไหนทุกคนอ่ะกับพี่ทัศน์นะครับวันนี้
ก็ขอสวัสดี FC ทุกท่านที่ดูชมขุมทรัพย์ที่ขุมทรัพย์พญานาคและก็ดูชมกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงแล้วก็จะมีคุณทัศน์ที่รายงานข่าวในวันนี้
<coughs> ครับผม รายงานเลข
ครับงวดประจำวันที่1 พฤศจิกาแล้วก็งวดประจำวันที่16ที่ผ่านมาอันนี้ก็ไม่รู้ยังไงเนาะผิดถูกหรือยังไงบ้าง
เด็ดๆครับผม ผิดถูกก็อย่าว่ากันนะครับเป็นแนวทาง
ครับก็ให้เป็นแนวทางพอดีงวดก่อนเนาะฝันเห็นหลวงปู่ให้ไปเกี่ยวหญ้าแต่พอดีหลวงปู่ไม่สบายอยากฉันข้าวต้มมัดแล้วก็ข้าวต้มก็แล้วหลวงปู่ว่าเราโจดสเมาคือไปเกี่ยวหญ้าผมก็เลยพูดว่าหลวงปู่ไปเกี่ยวหญ้ายังมาทำไมเราไม่มีวัวแต่ถ้าเราตีวัวครับตีเป็นภาษาเขมรกูกูก็คือ9กอไก่ครับแต่ออกแล้วคือตีง่ายแต่ผมไม่ได้ตีในช่วงฝันตรงนั้นก็ตีเฉพาะตัวเลขที่เห็น
9 ครับ
อย่างเดียว
ครับผม
แล้วก็หลวงปู่ให้ดึงเชือกมาเชือกว่าวนี่แหละ
ครับ
ก็จะมีเลข6อยู่2ตัวเลข6แล้วก็ข้างหน้าก็จะมี1 2 1 2ถ้าเราจับ6 6 1 6 6 2อันนี้ก็เข้าแต่ผมไปเน้นแต่เฉพาะ6 2 1เพราะหลวงปู่ให้ดึงมาแล้วก็ มาร่วมอยู่ในว่าวถ้าว่าวถ้าตีอย่างหนึ่งว่าวก็เป็น9เนาะแต่เราก็จับไม่ได้ พอดีมาเห็นเลขในว่าว มันจะมี921 54 66แล้วก็ 402ครับแล้วก็ถูกในเลขความฝันด้วยผมก็เลยเน้นตัวนั้นเลย621ผมชี้ขึ้นชี้ลงตลอด
ครับ
ก็ให้ดู
ที่ว่าเป็นเลขลอยให้ดู
ตัวอย่าง
ย้อนหลังนิดนึงนะครับ
ครับ
งวดที่ผ่านมานะครับ
ก็
หลักฐาน
สนุก การสอบนี่ก็เยอะอยู่
ให้ดูย้อนหลังนิดนึงทุกคนนะครับเพื่อ
อันนี้ก็จะมีลูกศรที่ผมชี้ขึ้นก็คือ2 261
โอ้นี่นะครับทุกคน
ครับก็ลูกศรไม่ได้เขียนออกแล้ว ก็ย้อนดูในคลิปได้แต่เลขมันออกมาก็คือสว่างเลย96 966หรือ69อะไรนี่แหละ
โอ้อยู่ในนี่หมดเลย
ครับอยู่ในนี้หมดเลย
ถูกบนล่างเลยนะอยู่นี่บนล่างเลยนะครับทุกคน ดูเอานะครับ
ก็มีพี่ที่อยู่กรุงเทพก็ถูกไม่รู้ท่านจับ หัวขึ้นที่ผมชี้หรือเปล่าก็น่าจะถูก61
แบบไหน ครับ
แล้วก็69 66ท่านก็ไปกลับหัวเอา ครับแต่พอออกแล้วผมว่าโอ้ยถ้าผม เห็นเลขของผมมาเขียนเฉพาะ12นี่61 62อันนี้ก็น่าจะถูกเยอะอยู่
เสียดายเนาะเอาไหมนะครับงวดนี้มันผ่านไปแล้ว
ก็งวดนี้ก็เอาใหม่
<coughs> ครับ
ครับ
อ่ะ งวดนี้เอาไหมนะครับของงวดนี้ก็ <coughs> ก็คืองวดนี้ก็เล่าความฝันก่อนพี่ทัดว่าฝันว่ายังไงจะได้ปล่อยเลขต่องวดเลย
เมื่อคืนเมื่อต่องวดเนาะพี่เมื่อคืนฝันจำไม่ได้แต่นี้ เมื่อคืน ฝันก็ จำได้นิดเดียวก็เลยไม่เอาเฉพาะต่องวด
ครับผม
ครับฝันต่องวดก็ฝันเห็น พ่อผมนี่แหละแล้วก็พ่อตา มาอยู่ด้วยกันแล้วก็หลวงตาเป่า แล้วก็มี พระองค์หนึ่งอย่างนี้ผมขอไม่เอ่ยเนาะเพราะบางทีอาจจะ เล่าถึงแต่หลวงปู่ ก็เห็นสองรูป สององค์
ครับ
แล้วก็พ่อคือพ่อทั้งพ่อผมแล้วก็พ่อตาทั้งสองท่าน
ครับผม
ครับแต่อายุที่ ของพ่อฝั่งนี้ก็76แต่พ่อฝั่งโน้นก็น่าจะ76เหมือนกัน แต่ผมจำคร่าวๆแต่ท่าน มรณภาพตั้งแต่ปี52 2552
ครับผม
ครับแต่พ่อตอนนี้ก็2562หรืออะไรนี่แหละ ครับ ก็ ท่านก็บอกว่า ก็มีพระองค์หนึ่งนั่นแหละก็คือกับหลวงตาเปา เอาว่าขี่รถตุลกลอตเตอรี่คือขับมอเตอร์ไซค์
ครับ
เอามอเตอร์ไซค์คันนี้ ไปขายลอตเตอรี่ ผมแผงหนึ่งแต่มีอยู่แค่3ใบ
อืม
3ใบผมดูอย่างนี้ดูยังไงก็ไม่เห็นเลข แต่ใบลอตเตอรี่น่ะ3ใบ
สามใบ
ครับ
ปริศนาแล้วมั้งในตอนนี้
ครับปริศนาแล้วก็ หลวงตาเปาบอกว่าให้ขาย สองใบนี้ให้ขาย200
อืมครับ
ครับไปสามใบสามใบให้ขาย200ผมพูดผิด
ครับผม
ขออภัย คือลอตเตอรี่สามใบ หลวงตาเปากับหลวงตาอีกองค์หนึ่งบอกว่าขับมอเตอร์ไซค์คันนี้ผมขอย้อนหลังนิดหนึ่งเนาะ
ครับผม
มันอาจจะหลงหลงลืมลืม ไปขายลอตเตอรี่ ไปขายในบ้านตรงนั้น ในบ้านตัวใหญ่ขายลอตเตอรี่สามใบให้ขาย200
ขาย200สามใบขาย200
ครับ ครับ แต่ในใบลอตเตอรี่นะผมมองตัวเลขไม่เห็น ครับ ผมก็เลยขับมอเตอร์ไซค์วิบาก วิบากผมขับทุกวัน ก็จะ มีทะเบียนอยู่
อ๋อไม่ได้ขี่มานีเนาะเมื่อกี้นี้เนาะ
ครับ ครับ แล้วก็ขับไปปุ๊บก็ไปขายลอตเตอรี่ในบ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังหนึ่ง ขายเขาก็ซื้อเอาลอตเตอรี่เหล่านั้น ผมดูดูดูก็ไม่มี ผมก็เลยเอา ลอตเตอรี่สามใบกับ200อันนั้นมาเป็นอีกชุดหนึ่งแล้วก็ทะเบียนรถอีกชุดหนึ่งก็ฝันแค่นี้
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งฝันเห็นพ่อทั้งสองคนแล้วก็หลวงตาเปาก็คือฝันเห็นเฉพาะคนที่เสียชีวิตไปแล้ว สี่ พ่อ ทั้งสองแล้วก็พระสอง อันนี้ถ้าตีอีกอย่างหนึ่ง มันดูมันเยอะเนอะพี่
ครับ
ก็เลยเอาเฉพาะทะเบียนรถกับที่หลวงปู่ให้ หลวงตาเปานั่นแหละ ให้ขายลอตเตอรี่สามใบราคาใน200
ราคาใน200กับสามใบ
ครับ ครับกับสามใบ
23อ่ะ ตีไม่ต้องยากแล้วตียากใน
<laughs>
FC งงอีก
ก็
อ่ะ
FC ก็งงเหมือน66นั่นแหละ
ครับเสียงชัดไหมทุกคนนะครับมีเสียงไหมเปล่าเดี๋ยวไม่มีเสียงอีกนะครับ
เดี๋ยว ผมเขียนแป๊บหนึ่งเนาะ
ครับผมอ่ะ
FC รอรอแป๊บหนึ่ง
รอนิดนึงนะครับ พิมพ์คำว่ารอสินะกำลังเขียนนะครับทุกคน มีเสียงไม่เอ่ยนะครับขออนุญาตนิดหนึ่งทุกคนนะครับที่ชมอยู่ในขณะนี้
ปกติผมจะเขียน
มีเสียงไหมครับผมพอดีแอด งวดที่ก่อนนู้นนะครับ ไลฟ์สดไม่มีเสียงนะครับ
ปกติผมจะเขียนไว้เลย แต่งวดนี้ผมขอเขียนหน้าหลวงปู่หน้ากระท่อมหลวงปู่
ครับมีเสียงไหมเอ่ยนะครับทางเพจขุมทรัพย์พญานาคมีเสียงไหมเพจ อีสานนิวมีเสียงไหมครับผมไลฟ์สดพร้อมกันเลยตอนนี้2ช่องนะ ทางเพจนะครับ มีเสียงไหมครับ ไม่รู้ว่าใครรับชมทางไหนบ้างเนาะมีเสียงหรือเปล่าเนาะ กำลังเขียนเลขนะครับมีเสียงไหมครับ เงียบกริบเลย นะครับทุกคน อยู่ตนาหลวงปู่สาธุเด้อหลวงปู่เด้อ พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะ นะชาลิติเงินทองไหลมาเทมาใครสาธุขอให้ถูกเลข รางวัลใหญ่ๆนะสาธุสาธุ ปากกาไม่ค่อยติดนะครับ
สาธุเออคนสามมนุษย์ที่
กว่าจะได้เลขนี่ยากมาเลยนะครับคอมเมนต์มาแล้วครับ
สาธุ ลูก
มีอยู่โอ้ขอบคุณครับผมมีอยู่มีเสียงอยู่ครับ
สาธุ สาธุสาธุ ขอโชว์เลยเนาะพี่
โชว์เลยครับผมมีเสียงอยู่นะครับโอ้ดีใจนะครับ ขนลุกเลยมีเสียงนะครับบอกว่ามีเสียงอ่ะโชว์เลย
งวดนี้
งวดนี้
มีสาม
มีสาม
ครับ
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสาม
ครับ
ยืมของเขามาใช้นิดหนึ่ง <laughs> ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสามเพราะว่า
ครับ
ขายลอตเตอรี่อะไรนะเมื่อกี้เราฟังนี้ความฝันนะ
ลอตเตอรี่หลวงตาเปากับหลวง ปู่นั่นแหละ
ครับหลวงปู่
แต่ว่า โอ้ยจะลอตเตอรี่ให้ไปขายลอตเตอรี่
พูดตรงไปตรงมาคือ
ให้ไปขายลอตเตอรี่ก็คือ
ครับผม
ลอตเตอรี่3ใบแต่ทำไมให้ท่านให้ขาย200แต่ปกติลอตเตอรี่3ใบก็น่าจะ500หรือ400ประมาณนี้ แล้วก็ขับมอไซค์วิบาก ทะเบียนรถก็คือ948ลอตเตอรี่3ใบก็คือ3แล้วก็200แต่0ผมเล็กๆดีกว่า
ครับ ขยายหน้าจอเอาทุกคนนะ
แล้วก็อย่าลืมที่ผมชี้ด้วย อย่าลืมที่ผมชี้ ครับที่ผมชี้ทุกงวดเลยอันไหนที่ผมชี้มันจะมีเล็กๆแบบนี้ผมไม่วงกลม
จุดๆนะครับอ๋อ
ครับถ้าผมวงกลมท่านอาจจะ ชอบมากผมก็ชี้
984นี่คืออะไร984
ทะเบียนรถครับ
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ที่หลวงตาเปาให้ผมขับไปขายลอตเตอรี่
ครับ
แต่ที่บ้านของคนคนนั้น ก็คือเลขที่งวดก่อนก็คือ21แต่ผมไม่เขียน เลขที่ผมไม่เขียนถ้าเขียนมันเยอะ
ครับผมขอบพี่
ก็เลยผมขัดมาแบบนี้
คุณพี่บานสวนขอบคุณครับผม ขอให้ถูกเลขถูกหวยนะครับ อันนี้คือตรงงวดนะครับนี่
ครับต่องวด
ตรงงวดนะคน
แต่เมื่อคืนฝันนิดเดียวก็เลยไม่ได้รวม มันฝันทุกวันเลยแต่มันไม่เขียนตัวเลข
ครับต้องเอาเน้นๆให้
ครับ
FC จะได้ไม่ต้องเปลืองปัจจัยเยอะ
ก็เอาเนี่ย ไม่ต้องเปลืองน้ำมัน
ไม่ต้องเพิ่งน้ำมัน อ่ะ อัน
อันนี้ก็ขอให้ FC เนาะดูชมติดตามที่ขุมทรัพย์พญานาคก็จะได้เห็น
แชร์ด้วยนะครับ
คุณทัศน์ทุกงวดเลย
บาง
บางทีท่านก็อาจจะมา วันสองวันมา ที่หลวงปู่ให้มาท่านก็ต้องมา
ต้องมาครับ
ครับเหมือนวันนั้น หลวงปู่อยากฉันข้าวต้มมัด แต่ทำไม่ทัน ท่านก็ดึงมะพร้าว ล้มหนึ่งต้น
ครับ
แต่นี้อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคลแต่ผมกับขุมทรัพย์พญานาคยังไงก็ 100% แล้วพอหลวงปู่ดึงต้นมะพร้าวหัก
เพราะนั้นก็ต้องได้เอาข้าวต้มมาถวายหลวงปู่นะจนได้เหมือนกัน
ครับ แล้วมะพร้าวต้นนั้น อายุ32 ปี
32 ปีก็มาเข้าเลขนี้อีก
ครับ
มาเข้าตัวนี้อีกเนาะ
หลวงปู่ทำไมพี่ทัศน์รู้ว่าหลวงปู่ปลูกมะพร้าวอายุ32 ปีหลวงปู่ปลูกปี36หัก ปี68
ครับ
ก็บวกลบคูณหารก็น่าจะ32 ปี หลวงปู่ปลูกน่าจะสิงหากันยานี่แหละ
ครับ
ครับ
ก็ประมาณนี้ขอให้ FC คน